รับเย็บใจเยินเหลือที่
นักร้องเฮาครับ จากไอ้อย่างใดแล้วก็ไอ้
มันตั้งนี่น่ะ เนี่ย ไทยไหม ต้องไทยตั้งแต่เริ่มร้องไหม
และหน่อยว่าฟาร์มเจ้าของฟาร์มไก่
เอาเริ่มร้องไหมดีกว่า
ไก่ชนไก่ตรงนี้ก็ร้อง ร้อง ไม่ใช่ไทยวีโอ ในยูทูบมี ไทยไม่พอไปไหน
นึกภาพเขาเคียงคู่เธอ ยังเพ้อรำเค็ญ
ก็ไม่แน่ไอ้เจ้าน่ะ
อย่ามาให้เห็น
ก็พอความยาวของมันก่อนนี่แหละเนาะ แล้วคุยซะ เออ
อ้ายกลัวหัวใจหยุดเต้น ถ้าเห็นเต็มตา ขอวอนกานดาจบกันด้วยดี รักล้มละลาย
ช่วยกดไลค์กดแชร์ครับ ถ้าอยากได้ยินเสียงว่า
หัวใจ
เจ้าของฟาร์มไก่ครับ
กลัวเขามาตาม
เสียงนี้เลยจ้า
รอยขยี้
ก็เล่าแก้วแรก อย่าเลย แฮปพอลโล
อุบัติเหตุหัวใจ ทุกกรณี ประกันบ่มี ซ่อมเองจ่ายเอง
โอ้ย เจ็บ ชัวร์
ไอ้ตี้ไทยในแรก เริ่มแรกว่าน้องร้องเมื่อกี้เนาะ
เป๋นหยัง
เออ
เป๋นหยัง เพราะว่ามัน
เอาละ
อยากไล่อย่างเดียวนะ วิวัฒนา พัฒนาครับเนาะ
เหรอ เอ๊ะ ยกเรา ยกเราโอดกัน เราบ่ได้
นึกภาพเขาเคียงคู่เธอ
หอยโมกนะ คนไทยกันไปได้กินคอกระด้าง เดียวกันเดียว
ภาพจริงเลยนะ อ้ายกลัวหัวใจหยุดเต้น ถ้าเห็นเต็มตา ขอวอนกานดาจบกันด้วยดี
ครับ
รักล้ม
แผนที่อยู่ทางล่าง ทางล่างอ่ะ พอครับ
กับแผล
ทางยูทูบของภูมิปัญญาชนครับ
ใจบ่สา กลัวเขา
พระเอกของทางหลังร้องเพลงอยู่ครับ
รอยขยี้
อนาคตไปใหม่ผมอยู่ทางไหนบ่ฮู้
อุบัติเหตุหัวใจ
รอว่ารอครับ แต่น้ำหนัก 100 ปลายไปนะ
กรณี ประกันบ่มี ซ่อม
ความสูงประมาณ 173 ครับ
จ่ายเอง
มันใหญ่แพลุงแพแอวเนาะ
ประกันบ่มี ซ่อมเองจ่ายเอง
ชัวร์ชัวร์
ลงรูปเลย
ความทุกข์ทางก๋ายทางใจ๋ครับเนาะ เวลาเฮาล่วงลับ เฮาทำงานมามันเหนื่อยก็สังสรรค์กั๋นสักหน้อย
ไหนไหน ไหนครับ กี้ไหน
ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ
เออ นั่นแหละ ท่าน แม่ตำเลยนั่นน่ะ
กดติดตามท่านจะบ่พลาดช่องยูทูบของภูมิปัญญาชนนะครับ
ศูนย์เหรอ พี่ตะวันนี่
ครับ แค่นี้นะครับ